ครับ สวัสดีครับผมนะครับ พบกับอีกแล้วครับผม คลิปนี้นะครับเนาะ กับบ่าวมืดชาแนลครับพี่น้องครับผม เอา มื้อนี้บ่าวมืดสิพาพี่น้องครับ กินอันไส้หมูพี่น้อง ซื้อมาตลาดคลองถมครับพี่น้อง นี่ ซื้อมาตลาดคลองถม ไส้ตัน เพิ่นบอกว่าไส้ตันนะพี่น้อง บ่สิซิมบ่ดอก จะสิแซ่บบ่แซ่บเนาะครับเนาะ นี่ ไส้ตันครับพี่น้อง นี่ คักๆ นะครับ มื้อนี้นะ บ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ บ่เว้าหลายครับพี่น้องครับ ที่สิกินกันเลยพี่น้อง มาพี่น้อง กินนำกันกับบ่าวมืดครับ นี่ แซ่บผักอะ ซื้อมา 10 บาทพี่น้อง เบิ่งนี่ผักกันเลย ป๊าดโธ่ ใส่หน่อยพี่น้อง ไส้ตัน เพิ่นบอกว่าไส้ตันดอก นี่ เว้าหลายบ่ได้พี่น้อง กินโลด คืออะ กินโลดพี่น้อง ไส้ตันอีหลีพี่น้องเอ้ย สมพอเพิ่นว่าไส้ตัน ตันอีหลีพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวมืดมักแบบใบแก่ๆ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มักแบบแก่ๆ แบบนี้ อ่อนๆ บ่มักปานใด มันคักเลย อีกซิมทีเนาะ ไส้หมู คักเลยพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าจะไปซื้ออยู่ตลาดคลองถม
เหมือนจะฆ่ากู
สวัสดีพี่น้อง มาแบบแก่ๆ แบบนี้มันแซ่บ คักเลยดิ บ่เผ็ดนะ ครับ กินตัวแก่จะกินตัวอ่อนไปเนาะ แซ่บอีหลี มา มาพี่น้อง กินกัน นัวเลย ซื้อมาโลนึงครับพี่น้อง 140 บาท โลนึง มาเด้อพี่น้อง คักเลย นัวเลย สุดยอด คำยังไงแบบ โอ้ มันนี่ บ้านะ